สวัสดีครับดีกับ PK Audio นะครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เอา Driver Rack นะ พี เอ นะครับผม ตอนนี้ท่านดูเป็นไงครับ โอ้โห ตัวนี้มีสองสองแง่สองมุมนะฮะที่แรกผมคิดว่ามันจะแท้หรือมันจะก๊อปดูตรงเนี้ยมันแท้เลยนะครับ เห็นไหมอืม ดูไม่ออกนะครับ บางคนบอกว่าก๊อปบางคนบอกว่าแท้เนาะเสียงดีนะครับผมรายละเอียดชัดเจนเลยท่านดูเนี่ยเออสภาพสวยกิ๊บเลยนะฮะอืมแท้หรือก๊อปผมไม่แน่ใจนะ บางคนก็บอกก๊อปบางคนก็บอกแท้ เนื่องจากว่าปริ้นตรงเนี้ยปริ้นของมันเนี่ยมันไม่มีคำว่า ดี บี เอ็กซ์ นะครับ อืม มันมีแต่ Driver Rack พี เอ เห็นไหมอ่ามี Driver Rack พี เอ แต่มันไม่มีคำว่า ดี บี เอ็กซ์ อืมปกติ ดี บี เอ็กซ์ มันจะต้องอยู่นะ อันนี้ผมหา ดี บี เอ็กซ์ ไม่เจอนะครับ แต่เบื้องต้นแล้วมันเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับผมนะเนี่ยมันเป็น Made in ยู เอส เอ นะครับ <coughs> อย่านะครับ เดี๋ยวมันตุ๊บ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็น Made in ยู เอส เอ นะครับผม แต่ว่าเจ้าของเดิมมาเอารอยกาวอะไรมันติดนู่นเขาเอาทินเนอร์ไปลบนะครับเนี่ยผมมันมีมันมีแปะด้วย อืมมันมีแปะไอ้สองร้อยยี่มันของแท้เลยนะเนี่ย ไม่กล้าบอกว่าของแท้นะครับก้ำกึ่งแล้วก็ Made in ยู เอส เอ นะเห็นไหมเนี่ย Made in ยู เอส เอ โอ้โหเจ้าของเดิมไม่น่าเอาอะไรไปทำเลยนะ เสียหมดเลยนะนะผมเนี่ย Made in ยู เอส เอ นะฮะเขาเอาทินเนอร์ไปลบนะครับ หลุดหมดเลยนะครับผมเนี่ยนั่นมันก็เหมือนของแท้ครับ อืมก้ำกึ่งนะ ผมขายราคาของก๊อปละกัน ท่านไหนสนใจรีบเลยนะครับ เสียงดีรายละเอียดชัดเจนนะผมขาย สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่งเลยครับผมอ่ะไปลุ้นเองแล้วกันก้ำกึ่งนะแค่ของแท้ไปก็โชคดี แต่เสียงดีมากนะครับผม เนี่ยหม้อแปลงอะไรมันของแท้หมดนะ อืมก้ำกึ่งนะเสียงดีมาก เสียงรายละเอียดดีเลยครับ เสียงดีมากนะผม เสียงดีมาก โอ้โห เบสแน่นเป็นลูกๆเลยนะครับ เบสแน่นเป็นลูกๆเลย นะครับผม อืม เสียงดีมากนะครับผม ก็เลยว่า อ่ะ ตีเป็นของก๊อปไปเลยแล้วกัน น่าขาย สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่ง ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ นะใช้งานปกติทุกอย่างนะครับผม ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่นะเนี่ยตรงนี้เหมือนของแท้หมดเลยนะฮะเนี่ย แต่มันไม่มีคือ ดี บี เอ็กซ์ ตรงนี้มันไม่มีนะฮะเนี่ยผมก็ยังงงอยู่มันเป็นรุ่นไหน แต่เป็น Made in ยู เอส เอ หรือเป็นเครื่องหิ้วมานะ <coughs> เนี่ยแต่หม้อแปลงแท้หมดเลยนะ หม้อแปลง เอส พี แท้หมดสาย นะครับอืม สายอะไรแท้หมด นะครับ เนี่ยครับศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่นะเนี่ยแท้หมดนะครับ ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่นะครับผม สนใจนะครับติดต่อมาเลยครับผม ศูนย์แปดแปดสี่ศูนย์เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่ขายราคาของครับครับ สี่พันเก้าร้อย พร้อมส่งเลยนะครับผม อ่ะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ